จะเป็นใครไปไม่ได้แน่นอนนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda Accord นะครับ ตัว 1.5 Turbo EL ปี 2019 เป็นตัว Gen 10 แล้วก็เป็นตัว Top Turbo EL ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับ วันนี้มาพบกับการรีวิวรถสวยๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับใน RegentHome Car นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคิวของรถหรูผู้บริหารนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นของฝั่ง Honda ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้แน่นอนนะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda Accord นะครับตัว 1.5 Turbo EL ปี 2019 สำหรับคันนี้ก็เป็นตัวสีบรอนซ์นะครับพร้อมกับตัวโฉมหน้า Gen 10 อย่างนี้เลยนะครับเป็นตัว Gen 10 แล้วก็เป็นตัว Top Turbo EL ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็ได้ตัวของไฟหน้าที่หล่อๆเท่ๆอย่างนี้มาเลย คมๆบาดตาบาดใจไปเลยนะครับเป็นไฟหน้า LED นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้กระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับกับโลโก้ Honda ใหญ่โตนะครับวางไว้ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับแล้วคันนี้ก็นะครับมีตัวของไฟตัดหมอกที่เป็น LED ด้วยเช่นกันนะครับครบเลยนะครับด้านหน้าก็คือสวยงามแล้วก็หล่อแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าคันนี้ราคาดีแน่นอนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าคันนี้เป็นรถหรูผู้บริหารใช่ไหมครับด้วยความที่เขาเป็นรถหรูผู้บริหารบอกได้เลยว่าดีไซน์และวัสดุต่างๆค่อนข้างพรีเมียมเลยอย่าเรียกว่าค่อนข้างดีกว่าพรีเมียมมาเลยนะครับสำหรับคันนี้มาดูถัดมาดูที่ตัวล้อดีกว่านะครับเป็นล้อแม็กนะครับแม็กของทาง Honda นะครับเป็นแม็กเดิมๆนะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ 22550 R17 นั่นเองนะครับก็ได้ยางปี 24 ไปเลยนะครับเป็นยางดันลอปนั่นเองนะครับถัดขึ้นมาอีกนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นตัวของกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะครับกระจกมองข้างนี้ก็จะมีตัวของตัวไฟเลี้ยวด้วย แล้วก็มีของตัวไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร Honda Lane Watch นั่นเองนะครับตัว Honda Lane Watch เขาก็จะซ่อนอยู่ในตัวของกระจกมองข้างอย่างนี้นะครับก็เรียกได้ว่าดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีเลย Smart Entry นะครับนี่สามารถเปิดปิดได้นะครับสังเกตดูดีๆนะครับก็จะสามารถเปิดปิดได้เพียงแค่จับนะครับก็จะสามารถล็อกรถแล้วก็เปิดรถได้นะครับหรือถ้ายังไงก็สามารถเปิดได้ที่ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งด้านข้างคนขับก็หยิบตัวกุญแจรถขึ้นมาเปิดได้เช่นกันนะครับ เปิดได้แหละ อย่างนี้นะครับก็ต้องจับให้มันดีๆนะครับจับให้มันถูกนะครับจับแบบเต็มๆมือน้องก็จะเปิดให้นะครับนะข้างบนก็จะมีตัวกันสาดนะครับกันสาดของ Accord ประดับยนต์เราติดตั้งมาให้ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่สวยงามมากนะครับฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับฟิล์มสวยๆเลยนะครับกันแดดดีๆด้วยถัดมาเรื่อยๆครับตัวบอดี้นะครับดูไม่มีร่องรอยการสึกหรอหรืออะไรเลยคือสวยงามมากนะครับเส้นสายนะครับความสปอร์ตนะครับความลงตัวของเขานะครับสวยงามมากนะครับมีตัวรถเขาล็อกอัตโนมัติด้วยนะครับล็อกเรียบร้อยแล้วด้วยไฟท้ายทับทิมนะครับมาด้านหลังแล้วไฟท้ายทับทิมสวยๆเลยนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นตัวไฟท้ายนะครับเป็น LED ด้วยเช่นกันแล้วก็พร้อมกับโลโก้ Accord นั่นเองนะครับเป็นสีโครเมียมนะคันนี้ก็บอกได้เลยว่าเนียบมากทุกระเบียบนิ้วไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับทุกอย่างสวยงามมากหมดนะครับด้านหลังก็จะมีตัวของโลโก้ Honda ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องส่องถอยด้วยนะภายในด้านหลังกว้างๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวของเบรกไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วตัวนี้ของตัว Accord สามารถพับเบาะตรงนี้ได้ด้วยนะพับเบาะแถวหลังได้ด้วยด้วยการเพียงแค่ดึงสลักตรงนี้ก็สามารถพับเบาะด้านหลังลงไปได้แล้วภายในกว้างๆนะครับคันนี้นะก็มีตัวของแม่แรงแล้วก็ตัวยางอะไหล่ให้มาครบเลย แล้วก็สภาพดีๆด้วยยังไม่ได้แตะพื้นเลยรถของเรานะครับการันตีนะครับของทาง RegentHome Car นะครับการันตีทุกคันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ inspection ก็มีให้เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยเพราะคันนี้มีให้นะครับก็จะขึ้นให้ตรงนี้ นะครับตัว inspection นะฮะคนตัดนะ inspection นะฮะ ฝั่งไหนครับฝั่งนี้ครับ inspection ขึ้นฝั่งนี้นะฮะคนตัดโอเคนะฮะ ก็ฮาๆกันไป <laughs> อ่ะด้านบนมีเสาอากาศครีบฉลามนะครับก็จะมีเสาอากาศเป็นทรงครีบฉลามอย่างนี้สปอร์ตครับเรียกได้ว่ารถหรูและทรงสปอร์ตแล้วก็คงความเป็นความพรีเมียมแล้วก็ยังมีความดีไซน์สปอร์ตนะครับเรียกได้ว่าวัยรุ่นก็ขับได้ หรือว่าจะเป็นวัยทำงานยิ่งขับได้เลย จะเป็นอัยการทนายคุณครู หรือจะเป็นระดับคณบดี หรือจะเป็นข้าราชการนะครับสามารถขับคันนี้ไปเพื่อเสริมบารมีของท่านได้นะครับก็เดี๋ยวไปพาไปดูภายในกันดีกว่านะครับ เปิดด้วย Smart Entry นะครับ ภายในก็จะได้เป็นตัวอย่างนี้เลย พวงมาลัย multifunction หนึ่งข้างนะครับ แล้วก็ตัวของ เอ้ยไม่ใช่ฟังพวงมาลัย multifunction ทั้งสองข้างนะครับ ขออภัยนะครับ มี Honda Lane Watch อยู่ที่ก้านไฟเลี้ยวนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องเปิดแค่ไฟเลี้ยวก็ได้ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านในก็มีคอนโซลกว้างๆนะครับ สบายนะครับ มันนะฮะ นี่สบายมากครับ คือตัวคอนโซลเนี่ยเนียนกริบเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เกรด A ครับประวัติสภาพด้วยนะครับ ตัวหน้าจอนี้ก็จะแสดงผลทั้งวิทยุ AM FM เชื่อมต่อAndroid Auto iPod iPad ได้หมด เออเขาเรียกว่าอะไร Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอสามารถแสดงผลของกล้อง Honda Lane Watch แล้วก็กล้องถอยหลังได้นะครับ ตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลครับ เป็นแอร์ดิจิตอลปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ สามารถปรับแยกทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ปรับตำแหน่งต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบแถวตรงนะครับ มีโหมดสปอร์ตและโหมด Econ Mode ให้ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้มาครบพร้อมที่วางแก้วแบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ อย่างคันนี้อย่าลืมดูตัวเบาะด้วยนะฮะอ่ะตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังนะครับ เข้ารูปรองรับสรีระนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวของเบาะคนขับก็จะ ปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะครับ ทั้งขึ้นลงหน้าหน้าเดินหน้าซ้ายเดินหน้าแล้วก็ปรับตัวเอนหลังได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คันนี้ค่อนข้างครบครันเลยนะครับ แล้วก็ปรับที่หนุนหลังได้ด้วยนะ มีตัวของ Memory เบาะให้อีก 2 จุด ด้วยนะครับ ออปชันคือค่อนข้างครบเลยนะครับ ด้านหน้านั่งกว้างๆนั่งสบาย ด้านหลัง มา ด้านหลังก็จะมีตัวของแอร์หลังนะครับ แล้วก็ตัวของการเชื่อมต่อ ISOFIX นะครับ กว้างนั่งสบายมากครับ Headroom Legroom บอกได้เลยว่ากว้างกว่าด้านหน้าอีก ด้านหน้าที่ว่ากว้างแล้วด้านหลังนี่ก็กว้างกว่านะครับ แล้วก็มีของที่พักแขนให้ด้วยนะครับ ISOFIX ก็มีติดตั้งให้ได้นะครับ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับ ก็สามารถเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ เพราะสามารถเชื่อมต่อ ISOFIX สำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆได้นั่นเองนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วโดยรวมคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 799,000 บาทนี้ยังไม่รวมกับส่วนลดที่จะมอบให้นะครับ จองเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า Honda Accord 1.5 Turbo EL ปี 2019 นะครับ คันนี้สีบรอนซ์นะครับ สภาพสวย Inspection ก็มีให้ เอกสารครบเล่มครบนะครับ มีทุกอย่างจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับ พร้อมโอนเป็นชื่อของคุณลูกค้าเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัว Accord นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย @RegentHomeCar หรือจะโทรเบอร์ตรงสายตรงได้เลยนะครับ ถึงเจ้านายเรา 0894588661 แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ว่าสนใจรุ่นคันนี้ปีไหนสีอะไร หรืออยากให้เรารีวิวคันไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้ที่ข้างล่าง กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆของทางเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าว่าจะเป็นรถรีวิวอะไรสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ